โอเคมาถึงหมายกันแล้วครับยามเย็นนะ เดี๋ยวมาลองดูไล่ตัวครับข้างทางเหมือนเดิม งานถนัดนะข้างทางนะ <laughs> ครับเดี๋ยวเหยื่อที่ใช้ตัวแรกก็เป็นเจ้านี่ครับ Riproy Boom นะสีดำครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าห้าโมงห้าโมงเย็นนะห้าโมงประมาณห้าโมงครึ่งครับผม เดี๋ยวมาไล่ตัวดู เมื่อวานนี้เสียดายจัดครับไม่ได้เอากล้องมานะโอ้ได้ตัวบัลลิ่งอ่ะ ตัวกิโลกิโลกิโลหนึ่งอ่ะ สุดตีนเลยแต่เสียดายครับผมไม่ได้เอากล้องมานะ แต่ก็ส่วนมากก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละครับ วันที่เราเอากล้องมานี่ตัวใหญ่ไม่กัดนะ <laughs> มีแต่ลูกปลาเล็กๆกัด พอเราไม่ได้เอากล้องมานี่คือโอ้โหพี่เบิ้มซะงั้นนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วนะ ลองไล่ดู จะเจอพี่เบิ้มอีกหรือเปล่าวันนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีใครเข้ามาตกหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆก็คือ หมายข้างทางครับใครๆก็ตกได้นะฮะ ใครๆก็ตกได้ครับผมหมายข้างทาง เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีตัวเหมือนมีตัว เฮ้ยกระโดดไปเลย เหมือนมีตัวครับเมื่อกี้นะ นู่นนู่นโอ้โหมีตัวไล่ลูกปลาเบลิ่มเลยข้างหน้าครับข้างหน้านู่นนะ นู่นข้างหน้าเลยโอ้โห ผมว่าแล้วเหมือนมีตัว ถ้าจะเสร็จเราแน่แต่ตัวนี้เดี๋ยวคอยดู น่าจะเสร็จเรานะ <laughs> อย่างใหญ่ ตัวเมื่อวานนี้โลโลหนึ่งครับผม โทฟี่ของปีนี้แน่นอน ใหญ่กว่านี้ผมว่าน่าจะหายากแล้ว ขึ้นกิโลนี่คือยากจัดๆนะครับ พอแต่ละหมายที่ผมไปก็ อย่างว่าครับข้างทางนั้นนะไม่ได้เป็นหมายคลองใหญ่ๆหรืออะไรเลยนะ หมายข้างทางอย่างนี้เลยครับ สนุกดีนะ ลุ้นตัวดีครับ จังหวะดีก็ได้ตัว จังหวะทั่วไปก็ แห้วครับผม <laughs> แต่ข้างทางตกสนุกนะครับ มันสนุกดี เฮ้ยเหมือนมีตัวไล่ลูกปลาอยู่เลยอะแต่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวผมพยายามไล่เขาดูนะ พยายามตีไล่เขาดูนะครับตีแบบ ตื้อหน่อยนะข้างทางครับผม หมายข้างทางสิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือการตื้อนะ โอเคเดี๋ยวผมไล่ตีดีๆนะครับเมื่อกี้กลับไปเอาของที่รถมานะ หันหน้ามานี่คือน้ำกระจายเลยนะ ตัวนี้ผมว่าใหญ่แน่นอนนะครับ ไซส์นี้ใหญ่แน่นอนผมว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลนี่ <laughs> จากการคาดการณ์นะผมว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูนะ ว่าเขาจะกัดเราหรือเปล่านะครับ มาลองดู ฝั่งนี้มันแดดแยงตาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลื่อนไปฝั่งนู้นดีกว่านะ เดี๋ยวขอเลื่อนฝั่งหน่อยนะครับแดดมันแยงตานะ แล้วก็มันแดดเข้ากล้องด้วยภาพมันจะมองไม่ชัดอีก เออฝั่งนี้ดี เยี่ยมนี่ครับ มีตัวใหญ่ไล่ลูกปลาอยู่เลยนะเดี๋ยวเราลองตีดู ไซส์ผมว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งโลแน่นอน <laughs> ดูจากน้ำนะ ดูจากน้ำที่มาไล่ลูกปลานี่คือไม่ต่ำกว่าครึ่งโลแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราต้องยืนห่างๆมันหน่อยนะ มันเห็นนะเดี๋ยวมันเห็นเรามันจะไม่กัดเหยื่อเอา เมื่อกี้มันไล่อยู่ทางขวานี่ครับเออทางซ้ายนี่ทางซ้ายนี่เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะขวามือเรานะ ถ้าฝั่งนี้ก็ซ้ายมือเราครับ นี่ ฝั่งนี้ ตีเอาไว้ได้เลย ต้องกัดแน่แหละ เจอ Riproy เข้าไปมันจะไม่กัดได้ไง Riproy Boom นะครับผม ใช้เป็นเจ้า Riproy Boom นะ ใช้เป็นเจ้า Riproy Boom นะครับสีดำนะ มันจะไม่กัดเราได้ยังไง ของเทตัวเนี้ย <laughs> แต่มันก็ต้องอาศัยจังหวะหน่อยนะครับนะยกคอยกคอกระดกเอานะครับ กัดกัด กัดแล้วกัดแล้ว อยู่เปล่าอยู่เปล่า อยู่
อยู่เปล่าอยู่เปล่า อยู่ อยู่
กัดแล้วกัดแล้ว อยู่เปล่าอยู่เปล่า อยู่อยู่ไปดิอยู่ไปดิเป็นไงอยู่ไปดิ อยู่ไปดิ เป็นไง เห็นไหม โอ้โหใหญ่ เอาขึ้นไงวะเนี่ย นี่ดู ใหญ่เห็นไหมผมบอกแล้วมีตัวแน่นอนนะ หกสิบสี่ครับผม นี่คันหกสิบสี่บราซอนนะ เอาไงยกเลยไหม ผมบอกแล้วมันไล่ลูกปลาอยู่นะใหญ่แน่นอนนะใหญ่จริงด้วยครับเอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วครับผมโอ้ย เป็นไงผมบอกแล้วว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลนะตัวนี้นะ แล้วก็จริงด้วยครับผมดูดิ เป็นไงครับเพื่อนๆ แจ๋วไหม วันนี้ติดกล้องมาเลยนะนี่หลักฐานคาปากครับ Riproy Boom นะสีดำ หลักฐานคาปากครับผมครึ่งกิโลแน่นอนนะ นี่ดู ดูปลาใสครับ เป็นไง เป็นไง บอกแล้วเดี๋ยวหาว่าหมู ผมบอกแล้วมีตัวแน่ครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะเพราะมันไล่ลูกปลาอยู่นะข้างหน้านะตอนที่ผมตีอยู่นะฝั่งนู้นนะ เป็นไงดูครับชัดๆนี่ นี่ นี่ หลักฐานคาปากครับผม Riproy Boom สีดำตกแบบ Cheb Rig ครับผมตะกั่วหน้าสามกรัมนะฮะนี่ เค อย่างใหญ่ อู้สุดยอดเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับผม ไปต่อครับตะเวนไปเรื่อยครับยามเย็นนะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ครับน่าจะเจอตัว ใช้ได้อยู่ เกือบได้อีกตัวนึงนะเมื่อกี้นะแหมเราพลาดเองนะครับ เอามาดูแถวนี้กันบ้าง โอเคมาถึงหมายแล้ว ถึงหมายเดิมที่เราได้ตัวใหญ่เมื่อวานเมื่อวานนะครับ นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ฝั่งนู่นเลย ไปดูกัน อัดอยู่หรือเปล่าโอเคอัดอยู่ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเจ้านี่นะครับอ่า Riproy นะ บูมเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็หน้ามันขาดเย็นแล้วนะ แต่ว่ายังใช้การได้ดีนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะ มันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเหยื่อขาดไม่ขาด มันเกี่ยวที่มีปลาหรือไม่มีปลาแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับ เน้นใต้น้ำเป็นหลักเลยนะ มาดูซิจะมีอีกสักตัวให้เราหรือเปล่าวันนี้ตัวใหญ่ๆนะฝั่งนี้นะ ไม่แน่นะครับ เออสวย เอออย่าพันดิอย่าพันดิ มีไหมน้อหรือจะมีใครมาไล่ไปแล้วหรือยังน้อ โอเคครับมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเจ้า Riproy Poly นะสีดำนะครับ ตีผิวน้ำนะ เรียกมันหน่อย เหมือนมีตัวนะข้างหน้านะ ข้างหน้านู่นครับเหมือนมีตัวเลยนะ ตียัดเข้าไปดูสิ วันนี้น้ำมันไม่สวยนะครับเมื่อวานน้ำสวยนะน้ำใสเลยครับเมื่อวาน วันนี้น้ำรู้สึกว่าเหมือนกับมันเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าน้ำมันไปไหนไม่ได้นะครับน้ำมันขังนะมันก็เลยดูประมาณว่า เริ่มจะเสียหรือเปล่าเขาเรียก <laughs> เริ่มจะเสียนะ นี่ครับเพราะว่ามีพวกเศษหญ้าเศษผักตบที่เขา เขี่ยเขี่ยขึ้นมานะมันเริ่มเน่านะครับ วันสองวันก็เห็นผลนะพวกนี้น้ำอ่ะ อ่ะกัดแล้ว นี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงหน้าปากท่ออีกแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงหน้าปากท่ออีกแล้วครับผมเป็นไง มาอีกหนึ่งครับผม นี่ Riproy Poly ครับผมไม่ผิดหวังนะหามาใส่กระเป๋ากันไว้นะครับเพื่อนๆทั้งหลาย โอ้โหสายพันสายพันหัวสายพันหัวกับเจ้า Riproy Poly ครับนี่ Poly กับช่อนไซแว้นเลย ไม่ผิดหวังครับผมหามาติดกระเป๋ากันไว้นะครับ ไปเลยฟึบปล่อยตัวนี้มันเล็กนะเราได้ตัวใหญ่ไปแล้วไม่เอาแล้วครับได้ตัวใหญ่ไปแล้ว